สวัสดีค่ะสำหรับลิงก์นี้นะคะมีชื่อว่าลิงก์5บทบาทค่ะหลายคนนะคะถ้าเกิดสมมติว่าโค้ชนะคะมีโอกาสได้ส่งลิงก์นี้ให้กับคุณนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมีโอกาสได้ออกไปทำเคสกับโค้ชนะคะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่กำลังสนใจนะคะข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์รีบอร์นกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะคำถามคือทำไมเราจะต้องทำกระบวนการที่เรียกว่า5บทบาทเหตุผลง่ายๆสำคัญเลยก็คือนะคะคนใหม่นะคะกับโค้ชของเราเนี่ยเขาเป็นคนแปลกหน้ากันค่ะนะคะซึ่งเวลาคนสองคนซึ่งเป็นคนแปลกหน้ามาเจอกันแน่นอนที่สุดค่ะคนใหม่ของเราเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็อาจจะอึดอัดนะคะหรือว่าเขาไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะต้องมาเจอหรือว่าต้องมาทำอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่ตัวเราเป็นคนกลางค่ะนะคะที่พาคนใหม่ได้มาเจอกับโค้ชนะคะถ้าเราเนี่ยทำกระบวนการที่เรียกว่า5บทบาทดีๆนะก็จะทำให้คนใหม่ของเราอะค่ะเขารู้สึกผ่อนคลายแล้วเขาก็จะเปิดใจในการรับฟังโค้ชเราเนี่ยได้มากขึ้นนะคะเนาะก็จะทำให้นะคะการสนทนานะคะหรือว่าการคุยครั้งนี้ก็จะเริ่มต้นแล้วก็จบลงด้วยอย่างดีแน่นอนนะคะเนาะซึ่งนะคะ5บทบาทมีกระบวนการอะไรบ้างนะคะเนาะแล้วก็มันคือกระบวนการอะไรนะคะกระบวนการ5บทบาทตามชื่อเลยค่ะมันก็คือกระบวนการนะคะที่เราเนี่ยจะต้องทำบทบาททั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะในระหว่างที่โค้ชเนี่ยกำลังคุยกับคนใหม่เรานะคะเนาะประกอบด้วยอะไรบทบาทที่1ค่ะนะคะเมื่อนะคะคน2คนมาเจอกันก็คือคนใหม่นะคะมาเจอกับโค้ชเรานะคะเราก็ต้องทำกระบวนการที่เรียกว่าการแนะนำถูกต้องไหมคะแนะนำก็คือกระบวนการที่เราเรียกว่าการโปรโมทค่ะแล้วก็การถามนำเมื่อเราโปรโมทถามนำปุ๊บนะคะเพื่อนใหม่ของเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็รู้ว่าคนที่กำลังจะมาคุยกับเขาเนี่ยเป็นใครนะคะอันที่2ค่ะขณะที่นะคะโค้ชเราเนี่ยกำลังคุยรายละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็น part ของรีบอร์นนะคะหรือว่าตลาดลดไขมันนะคะตัวเราเองค่ะก็ต้องทำบทบาทที่2นะคะที่เรียกว่าการตั้งใจฟังค่ะแล้วก็คอยพูดเสริมนะคะเพื่อให้เพื่อนใหม่ของเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งใจนะแล้วเราก็เป็นมืออาชีพนะคะเนาะแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบ อยากฟังด้วยเพราะว่าขนาดตัวเราเองเนี่ยก็ยังตั้งใจฟังเลยนะคะขั้นตอนที่3ค่ะบทบาทที่3นะคะเวลาที่โค้ชของเรานะคะเริ่มที่จะมีการชั่งวัดค่ามวลร่างกายนะคะแน่นอนที่สุดค่ะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของเราเพราะฉะนั้นนะคะอุปกรณ์เนี่ยก็ต้องเป็นอุปกรณ์ของเราด้วยนะคะมันก็จะเป็นกระบวนการบทบาทที่3ที่เรียกว่าการเตรียมอุปกรณ์นะคะ พอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จนะคะบทบาทที่4ค่ะนะคะ ช่วงท้ายนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงต้นก็ได้นะคะที่โค้ชของเราเนี่ยอาจจะให้เราเนี่ยมีการแชร์นะคะว่าเราเนี่ยเปิดใจนะคะที่จะเข้ามาใช้รีบอร์เนี่ยได้ยังไงหรือว่าเข้ามาทำตลาดลดไขมันได้ยังไงนะคะที่เราเรียกว่าการแชร์ไวจอยนั่นเองนะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเมื่อโค้ชเราคุยจบเสร็จสิ้นกระบวนการนะคะเราก็ต้องทำบทบาทที่5ค่ะนั่นก็คือกระบวนการที่เราเรียกว่าการเดินส่งแล้วก็การฝากสื่อซึ่งเดี๋ยวหนูจะมาลงรายละเอียดของแต่เราค่ะเรามาดูกระบวนการหรือว่าบทบาทแรกกันเลยนะคะบทบาทแรกค่ะเราเรียกว่าบทบาทนะคะในการโปรโมทแล้วก็ถามนำโดยปกติทั่วไปเราจะแนะนำใครก่อนก็ไม่ผิดนะคะแต่นะคะถ้าเกิดสมมติว่าจากประสบการณ์นะคะที่นิวอยากจะแนะนำนะคะให้เราได้โปรโมทเนี่ยอันดับแรกค่ะนิวอยากให้เราเนี่ยโปรโมทคนใหม่ให้คนรู้จักก่อนเพราะว่าคนทุกคนอยากเป็นคนสำคัญค่ะนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปปุ๊บนะคะแล้วเราให้ความสำคัญกับเขาก่อนนะคะก็จะรู้สึกดีแล้วก็ไม่เป็นอากาศนึกออกไหมคะก็อย่างเช่นนะคะนิวก็จะ สมมติว่านิวไปเจอโค้ชนะคะนิวก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะอันนี้ A ค่ะ A เนี่ยเป็นเพื่อนนิวเองค่ะตั้งแต่ตอนสมัยเรียนนะคะพอดี A เนี่ยเห็นนิวใน Facebook ค่ะว่ามีรูปร่างที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วย A เนี่ยเป็นผู้บริหารค่ะของบริษัทเอกชนที่หนึ่งเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนขยันมากค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่มีน้องค่ะพยายามลดด้วยตัวเองมาแล้วแต่ว่าไม่สามารถที่จะลดได้นะคะวันนี้เนี่ยมีโอกาสนะคะได้บอกเล่าเรื่องราวของรีบอร์นไปให้เอฟังแล้วค่ะคร่าวๆนะคะเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยนิวอยากที่จะให้พี่บีนะคะซึ่งเป็นโค้ชนะคะพี่บีนะคะได้มีโอกาสนะคะบอกเล่าเรื่องราวของรีบอร์นแล้วก็ตลาดลดไขมันเนี่ยให้ A นะคะได้รับฟังรายละเอียดที่ลึกขึ้นไปเพราะว่าตัวนิวเองเนี่ยเพิ่งเข้ามาใช้สินค้าแล้วก็เพิ่งได้ศึกษาบางอย่างนิวอาจจะยังตอบคำถามไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือนิวจะโปรโมท A นะคะการโปรโมทเสร็จนะคะเราจะต้องถามนำให้กับโค้ชด้วยนะคะ ประโยคที่ใช้ในการถามนำมีประโยชน์อะไรนะคะการที่เราบอกว่าเราเนี่ยมีบอกเล่าเรื่องราวของรีบอร์นไปแล้วบ้างเรื่องของตลาดไปแล้วบ้างนะคะโค้ชเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวเวลาที่จะคุยเนี่ยเราจะต้องโค้ชเนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวตรงส่วนไหนนะคะเนาะแล้วก็ คนที่มาเนี่ยเขาอยากรู้เรื่องอะไรแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ถามนำให้โค้ชนะโค้ชก็จะไม่ทราบค่ะว่าวันนี้เนี่ยโค้ชจะต้องบอกเล่าเรื่องราวเรื่องอะไรบ้างเราพอนึกออกใช่ไหมคะพอเราแนะนำเพื่อนใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากนั้นให้เราโปรโมทโค้ชนะคะ ให้เราโปรโมทโค้ชนะคะโปรโมทอะไรบ้างก็โปรโมทชื่อค่ะโปรโมทอาชีพนะคะแล้วก็โปรโมทโปรไฟล์แล้วก็ความเป็นมืออาชีพของโค้ชนะคะอย่างเช่นค่ะพอเราโปรโมท A เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะบอกว่า A จ้านี่โค้ชของนิวเองชื่อโค้ชพี่บีค่ะโค้ชพี่บีอดีตเป็นวิศวกรนะคะเนาะแล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะเปิดใจเข้ามาทำตลาดลดไขมันจากการที่ได้ทดลองใช้รีบอนนะคะแล้วก็ภาวะการหยุดหายใจขณะหลับของพี่เนี่ยดีขึ้นนะคะจนปัจจุบันนะคะพี่เนี่ยมีโอกาสได้ดูแลคนจำนวนมากเลยที่ใช้รีบอนให้เป็นผลลัพธ์ทางรูปร่างแล้วก็เรื่องของสุขภาพและพี่บีเนี่ยเป็นคนที่ดูแลนิวเองนะคะจนนิวเนี่ยสามารถลดไขมันได้นะคะ3เดือนเนี่ย ได้ถึง17กิโลเลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนิวเชื่อว่าพี่บีนะคะก็จะสามารถดูแลเอเนี่ยให้เป็นผลลัพธ์ได้ดีอย่างแน่นอนเหมือนกับที่พี่บีเนี่ยดูแลนิวแล้วก็พี่บีเป็นคนน่ารักแล้วก็นิสัยดีมากๆเลยค่ะนะวันนี้ถ้าเกิดสมมติเอได้คุยกับพี่บีเนี่ยวันนี้มีปัญหาตรงไหนนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนที่จะสอบถามเนี่ยเอสามารถถามพี่บีได้เลยนะคะเราเห็นไหมคะเวลาที่เราโปรโมทโค้ชนะคะเราก็โปรโมทความเป็นมืออาชีพแล้วก็ผลงานของโค้ชนะคะที่ไปที่มานะคะมันจะทำให้ A เนี่ยได้รู้จักกับโค้ชเรามากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วเขารู้วัตถุประสงค์แล้วว่าวันนี้ที่เขามาถ้าเขามีคำถามนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยเขาจะสามารถสอบถามข้อสงสัยนั้นได้ด้วยอันนี้ก็คือบทบาทแรกค่ะ บทบาทที่2ค่ะให้เราเนี่ยตั้งใจฟังค่ะแล้วก็คอยพูดเสริมนะคะแต่ว่าเราก็ไม่พูดแทรกนะคะนะคะการตั้งใจฟังทำอะไรให้เราเตรียมกระดาษปากกาสมุดนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยตั้งใจฟังจดนะคะเพื่อนเราเนี่ยพอเห็นเราตั้งใจขนาดนี้นะคะแน่นอนที่สุดค่ะคนใหม่เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากจะตั้งใจฟังด้วยนะคะเพราะว่าเห็นเราตั้งใจมากๆเลยนะคะเนาะอันที่2ค่ะนะคะก็ให้เราพูดเสริมนะคะในบางประโยคนะคะที่เรารู้สึกว่าอาจจะมีประโยชน์ที่ช่วยเพิ่มการตัดสินใจของเพื่อนเราได้อันที่3ค่ะนะคะให้ปิดเสียงโทรศัพท์ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยไม่อยากให้รับโทรศัพท์ในระหว่างที่มีการสนทนาระหว่างโค้ชกับเพื่อนเรานะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจำเป็นจะต้องรับจริงๆเนี่ยก็อยากให้เดินออกไปแล้วก็ขออนุญาตออกไปรับแล้วก็ต้องรีบกลับมานะคะอันที่4ค่ะไม่เดินออกนอกวงนะคะในระหว่างที่โค้ชกำลังสนทนานะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะนะคะไม่เลี้ยงอาหารคนใหม่เพราะว่าในระหว่างที่เรากำลังคุยสนทนากันถ้าเกิดเขารับประทานอาหารไปด้วยแน่นอนที่สุดเขาจะไม่มีสมาธิในการฟังนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อที่2ค่ะตั้งใจฟังแล้วก็พูดเสริมต่อไปค่ะให้การเตรียมอุปกรณ์นะคะการเตรียมอุปกรณ์สำคัญมากๆเลยค่ะความเป็นมืออาชีพของเราที่คนใหม่ใจเห็นนะคะขึ้นอยู่กับว่าเรามีอุปกรณ์พร้อมไหมนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยค่ะก็คือเรื่องของเครื่องชั่งเพราะวันนี้เรากำลังจะมาวัดมวลไขมันให้กับเพื่อนเราถูกต้องไหมคะ เครื่องชั่งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีเป็นของตัวเองนะคะเนาะแล้วก็อันที่2ค่ะนะคะโบชัวค่ะแล้วก็แฟ้มนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีโบรชัวร์รีบอร์แล้วก็มีแฟ้มสปอนเซอร์นะคะเป็นของตัวเราเองนะคะเพราะว่าธุรกิจนี้เป็นของเราจริงไหมคะแล้วก็อันที่3ค่ะเราจำเป็นจะต้องมีสินค้าในการ tester นะคะเนาะเพราะบางคนนะคะเคยใช้สินค้าของแบรนด์อื่นมาแล้วเขาไม่ชอบรสชาติแล้วเขากลัวว่าเขาจะกินไม่ได้นะคะถ้าวันนั้นคุณมีพกสินค้านะคะอย่างเช่นโปรตีนนะคะโฟร์เนี่ยไปให้เขาทดลองชิมด้วยนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมั่นใจว่ามันอร่อยนะคะแล้วก็เขาสามารถทานได้แน่นอนแล้วก็ข้อที่4ค่ะนะคะกระบวนการไวจอยค่ะกระบวนการไวจอยเนี่ยบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะว่าโค้ชเนี่ยจะแชร์ให้เราเนี่ยได้แบ่งปันไหมหรือว่าบางครั้งถ้าเกิดเวลามันจำกัดเนี่ยหรือว่าเรามีการแชร์ YI Joy กับเพื่อนมาตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็อาจจะไม่ได้แชร์แต่ว่าให้เราเนี่ยเตรียม YI Joy ไว้ก่อนสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ YI Joy เป็นกระบวนการที่ทำให้เพื่อนเราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะเนาะว่าการใช้รีบอร์เนี่ยเห็นผลลัพธ์แน่นอนแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะการเดินส่งแล้วก็ฝากสื่อแน่นอนที่สุดค่ะมันจะมีคำถามบางคำถามนะคะหรือสิ่งที่เพื่อนเราสงสัยแต่เขาไม่กล้าถามโค้ชเราโดยตรงเพราะฉะนั้นเวลาจบการสนทนาแล้วให้เราเนี่ยเดินไปส่งเพื่อนนะคะเนาะแล้วก็ถามด้วยคำถามเชิงบวกค่ะอย่าถามคำถามเชิงลบนะคะอย่าถามว่าวันนี้ที่โค้ชบีคุยงงไหมนะคะพยายามหลีกเลี่ยงคำนี้นะคะแล้วก็ให้ใช้คำถามว่าวันนี้ที่โค้ชบีคุยเราว่าน่าสนใจมากๆเลยนะเราว่าวันนี้นะถ้าเกิดสมมติว่า A ได้ตัดสินใจนะใช้รีบอลแล้วก็เป็นผลลัพธ์เราเชื่อว่ามันจะสามารถต่อยอดธุรกิจแล้วก็เราจะสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยกันแน่นอนแล้วก็อาจจะโปรโมท Academy ในวันถัดไปนะคะเนาะว่าเนี่ยให้เขามาเรียนด้วยกันนะคะแล้วก็ข้อมูลวันนี้เนี่ยเนื่องจากเวลาจำกัดนะคะข้อมูลมันอาจจะยังไม่ได้ครบถ้วนนะคะแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นรายละเอียดเชิงลึกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเนาะก็ให้ พูดเชิงบวกนะคะเนาะแล้วก็ถามเขาว่ามีตรงไหนที่สงสัยเพิ่มเติมไหมนะคะเนาะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้แบบไปบอกโค้ชนะคะแล้วก็ โค้ชเนี่ยจะได้ช่วยติดตามให้อีกชั้นหนึ่งนะคะเนาะก็ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการที่เรียกว่า5บทบาทค่ะเห็นไหมคะถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้นะคะเราทำกระบวนการครบทั้ง5ขั้นตอนนิวเชื่อว่านะคะเพื่อนใหม่ของเราเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการที่จะเปิดใจมากขึ้นแน่นอนเพราะว่าเขาจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่เป็นคนนอกนะคะแล้วก็จะทำให้นะคะประสิทธิภาพนะคะในการที่เราเนี่ยทำเคสเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะที่สำคัญที่สุดเลยค่ะเวลาที่เราไปออกเคสกับโค้ชนะคะสิ่งที่นิวอยากให้เราโฟกัสนะคะไม่ใช่เรื่องของผลลัพธ์เพราะผลลัพธ์เนี่ยมันต้องเกิดจากค่าสถิติหรือว่าค่าเฉลี่ยนะคะเนาะซึ่งมันต้องใช้กระบวนการในการทำหลายเคสแต่สิ่งที่เราจะได้แน่นอนก็คือนิวอยากให้เราโฟกัสเรื่องของการพัฒนาตัวเราเองนะคะว่าเราจะเก่งขึ้นจากเคสนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะแล้วก็ตลาดลดไขมันสวัสดีค่ะ